ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาหาน
สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวโรจน์
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสดิด
พาเข้าสวนนะครับมาเบิ่ง พาพี่น้อง เบิ่ง
สืบสาน
ความสมบูรณ์ของต้นมะนาวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ต้นมะนาวต้นนี้บ่ได้กินหมากเลยนะครับ ว่าสิตัดทิ่มเทื่อนึงแล้ว แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งว่าดินมันบ่สมบูรณ์ นะครับ ต้องแก้ไขดินก่อน ก็เลย มาดูแล พลิกฟื้น ดินก่อนนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับขี้งัวขี้ควายอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์พาไปเบิ่ง ต้นมะนาวต้นนี้นะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องเข้ามาชม ต้นมะนาวนะครับมะนาวที่อยู่บ้านบ่าวโรจน์นี่แหละ ที่พามาชมก็บ่แม่นหยังหรอกครับ เพราะว่า สิเว้าให้พี่น้องฟังว่า เมื่อก่อน มะนาวต้นนี้เนี่ยเป็นของผู้อื่นนะครับเนาะ เพราะว่า บ่าวโรจน์ได้ซื้อที่แปลงนี้เพิ่ม นะครับ ที่เป็นเล้าไก่อยู่ซุมื้อนี้ครับ วันนี้ มะนาวต้นนี้เนี่ยมันแถมมากับที่ มาใหม่ๆเนี่ยบ่เป็นหมากเป็นหยังเลยนะครับ บ่าวโรจน์จนสิตัดสินใจตัดทิ่ม เพราะว่ามันบ่เป็นหมากนะครับ ต้นบักใหญ่จั่งซี้แหละครับ แต่ว่าบ่เป็นหมากเลย ก็เลยมาสงสัยว่ามันเป็นนำหยังคือบ่เป็นหมาก ตอนแรกสังเกตว่าดินเนี่ยมันสิเป็น แห้งๆครับ แห้งๆเป็นกระดานนะครับ วันนี้บ่าวโรจน์ก็เลย ตัดสินใจ นะครับ เอามูลสัตว์นี่แหละครับก็คือขี้ไก่แน่ขี้งัวแน่ ค่อยๆผสม ค่อยๆใส่ไปทีละเล็กทีละน้อย นะครับ เพื่อรักษาให้ดินมันดีก่อน ปรากฏว่าหลังจากที่พอดินสมบูรณ์แล้วจะสังเกตนะครับเด้อ ดิน เริ่มมีขุยไส้เดือนนะครับ เมื่อก่อนมันสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ มันสิเป็นแข็งๆแห้งๆนะครับ อันนี้บ่าวโรจน์ก็ พอดูแลดินได้แล้ว ปีถัดมาครับ ออกลูกเต็มเลยครับ ตั้งแต่พุ่นเท่าซุมื้อนี่แหละครับ ก็เลย อยากเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าการดูแลรักษาโดยการรักษาดินเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญคือกันสิ่งที่อยากจะเว้านะครับ ถ้าดินบ่ดีเนี่ยปลูกหยังก็บ่งามคือว่าน่ะเนาะ บัดนี้ พอรักษาดินได้แล้วครับสังเกตนะครับเด้อ ดินมันสิเป็นขุยบักนาวหล่นเต็มเลยครับพุ่นน่ะแต่บ่ทันได้เก็บเดี๋ยวสิเก็บอยู่ครับ บักนาวมันดกครับช่วงนี้ ซึ่งมีต้นที่เปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งซึ่งก็คือลักษณะคือกันก็คือ ฝั่งคุณบ่ทันได้ดูแลเรื่องดิน นะครับ ต้น บ่ทันได้สมบูรณ์ นะครับดินบ่ทันได้ดีเทื่อ บัดนี้บ่าวโรจน์ก็เลยเริ่มฟูมฟักดินก่อนนะครับ จากดินที่มันแข็งกระด้าง ดินเป็นด่างนะครับแล้วนี่ก็เอา ปุ๋ยคอกเนี่ย มา ผสมมาหมัก เรื่อยๆนะครับ คือบ่ได้ให้จำนวนหลายแต่ก็ผสมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็เริ่มดีขึ้นครับเริ่มจับดอกเริ่มติดหมากแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ เริ่มติดหมากแต่ว่าก็บ่ดก เมื่อก่อนบ่เป็นเลยนะ ดินลักษณะมันสิเป็นจังซี่ครับ ดินแข็งๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีไส้เดือนฟูขึ้นละตรงบริเวณนั้นคือ ใส่ปุ๋ยคอก
เธอคือความหวัง
นะครับ ใส่ปุ๋ยคอก
ของพ่อแม่
เริ่มมีลูกมีหมากขึ้น
กันนิกานี้แปลดอกไม้ขาวสาวบริสุทธิ์
นะครับแต่ก็บ่ดก
ยังผุดพอง สี่คนพี่น้องสมกว่าใคร
บ่ดกคือฟังทางนี้ ทางนี้ ดกหลายครับ
เธอคือความหมายของชายในฝัน เธอคือน้องฉันที่ห่วงนักหนา
นี่แหละครับเมื่อนี้ เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรื่องของ
ใช่ภาพมายาที่บางหน้าล้อน
การ แก้ไข
หลอกไปเรียน
ดิน ที่บ่สมบูรณ์
บางกอกแล้วต้องกลับ
โดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ได้ผลช้าก็จริงครับแต่ว่าก็ถือว่าระยะยาว มันได้ผลอีหลีครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเรื่องของการดูแลรักษาดินนะครับเนาะ เอาโลดก็ เจอมากับตัวแล้วครับ ใส่แต่สารเคมีหลายนะครับระยะยาวมันมีโทษครับ
กานิกา
นาวล้นก็สิเก็บ
ลาทุกคน
แต่ก็สิไล่เก็บบักนาวนะครับบักนาวล้น
ไปเรียน บอกคุณแม่พ่อว่าจะก มา สายชนรัฐบา
ถ้าเราใช้แต่
ไปศึกษา
สารเคมี
2 ปีกลับมา
ปุ๋ยเคมีหลาย ดิน
รักนาท
ในระยะเริ่มต้นระยะยาวก็บ่
ี เป็ดน้อยของครูกันนิกากับ
สมบูรณ์ดีนะครับ อันนี้ก็ บ่าวโรจน์
ผู้ชนีไปรับ
พยายามที่ พลิกฟื้นดินด้วยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ
ไม่กลับมา นี่คือผลพวง
หว่าน ขุดดินฝังขุดดินฝัง
ของการศึกษา ครูไม่
เฮ็ดให้ต้นมะนาว
กลับมา
จากที่
รับหน้าท
ว่าสิตัดี่ทิ่มแล้ว
ครู
ก็ กลับติดลูกติดดอก
การนิกา
ได้กินซุมื้อนี้แหละครับ
โอ้ครูการนิกา การนิกา โอ้ครูการนิกา
นะครับ ครับจั่งใดก็แล้วแต่ก็ ฝากเรื่องการใส่ปุ๋ยคอกนะครับงดใช้สารเคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมี นะครับกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้นะครับ เกษตรกรก็สิได้ ยืดระยะเวลาในการ ทำการเกษตร พื้นดินดินก็สิได้สมบูรณ์ในระยะยาวตลอดไปนะครับ
น้อยทางครู หายไปไหน
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตาม
ครูใหญ่ก็ควรไป
บ่าวโรจน์ก็ คงสิจบคลิป
เป็นอาจารย์
ไว้ส่ำ นี้แหละครับผม
เพื่อความก้าวหน้า
สวัสดีครับ